ในช่วงแรกที่เริ่มปฏิบัติอาการที่จิตใจเหมือนกับถูกบังคับให้มากำหนดอยู่กับลมหายใจก็จะเหมือนถูกบีบคั้นให้มากำหนดก็อาจจะทำให้รู้สึกว่ามันไม่มีความสุขในการปฏิบัติก็อาจจะกลายเป็นความทุกข์แทนเป็นทุกขเวทนาแต่เมื่อพยายามมีความเพียรจนล่วงความทุกข์ได้คือไม่ยอมที่จะเลิกปฏิบัติพยายามที่จะบีบบังคับจิตใจหรือฝืนจิตใจเนี่ยให้ปฏิบัติต่อไปจนเริ่มจิตตั้งมั่นคือเริ่มได้สมาธิก็จะเริ่มปรากฏนิมิตของสมาธิอย่างเช่นแสงสว่างก็จะเริ่มได้ปิติได้สุขในสมาธินั้นจิตที่เคยกระสับกระส่ายคือจิตที่ไม่เป็นสมาธิไม่ตั้งมั่นก็จะตั้งมั่นขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติจึงต้องอาศัยปธานะก็คือความเพียรที่จะต้องมีไว้เบื้องหน้าหรือตั้งไว้เบื้องหน้าไม่ยอมที่จะทิ้งความเพียรจะต้องมีความเพียรอยู่ตลอดเวลาและการที่จะมีความเพียรได้ตลอดเวลาก็ต้องอาศัยอิทธิบาทสี่ที่จะคอยพยุงความเพียรเอาไว้และจะต้องมีอินทรีย์ห้าคือความเป็นใหญ่คือให้จิตเนี่ยที่มุ่งทำความเพียรเนี่ยเป็นใหญ่ให้ได้เพื่ออยู่เหนือความเกียจคร้านและจะต้องอาศัยความที่มีศรัทธาคือความเชื่อความตั้งมั่นในการปฏิบัติตามที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสสอนก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ได้ผลจริงเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่าถ้าปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจะต้องให้ได้ผลจริงและจะต้องมีกำลังคือพละในการปฏิบัติด้วยดังนั้นในการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่จึงต้องมีสัมมาปัฏฐานสี่มีอิทธิบาทสี่มีอินทรีย์ห้ามีพละห้าในการปฏิบัติร่วมอยู่ด้วยซึ่งธรรมทั้งหมดนี้ก็จะรวมอยู่ที่จิตนั่นเองคือในจิตใจนี้จะต้องตั้งความเพียรไว้เบื้องหน้าให้มันมั่นคงจิตใจจะต้องมีอิทธิบาทคือพอใจที่จะปฏิบัติจิตใจจะต้องเป็นใหญ่คืออยู่เหนือกิเลสให้ได้จิตใจนี้จะต้องมีพละมีกำลังในการที่จะต้องต่อสู้กับกิเลสเมื่อปฏิบัติได้แบบนี้อานาปานสติก็จะสำเร็จเป็นสติปัฏฐานขึ้นมาได้และเมื่อปฏิบัติแม้เพียงข้อกายข้อเดียวก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้รู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมะในจิตของตนไปพร้อมกันด้วยคือรู้ทั้งกายเวทนาจิตและธรรมได้เพราะว่ากายเวทนาจิตและธรรมเนี่ยมันรวมกันอยู่แล้วเป็นก้อนเดียวกันเพียงแต่สามารถรู้ได้ทีละอย่างก็คือรู้กายก็ได้รู้เวทนาก็ได้รู้จิตรู้ธรรมก็ได้แต่ถ้าเป็นสติสัมโพชฌงค์จะรู้พร้อมกันได้เปรียบเสมือนกับเก้าอี้หนึ่งตัวที่มันมีสี่ขาซึ่งทั้งสี่ขาเนี้ยมันก็จะรวมอยู่ในเก้าอี้ตัวเดียวกันเวลาที่มองไปที่เก้าอี้ตัวเดียวก็จะมองเห็นเป็นสี่ขา กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยก็เนื่องกันเป็นอันเดียวกัน คือเป็นสติที่กำหนดรู้เป็นญาณปัญญาที่อย่างรู้ และลมหายใจเข้าออกก็จะปรากฏแก่ความรู้นั้นที่เป็นตัวสติและตัวปัญญา เวทนาจิตและธรรมที่รวมอยู่ก็จะปรากฏขึ้น ซึ่งสามารถที่จะรู้ได้ว่าอันเนี้ยคือกายนี่คือเวทนานี่คือจิตนี่คือธรรม หรือรู้ได้ว่านี่คือลมหายใจนี่คือเวทนาที่เป็นสุขนี่คือจิตนี่คือธรรมะคือเรื่องที่มีอยู่ในจิต เรื่องในจิตก็คือลมหายใจเข้าออกนั่นเอง และสติกับญาณปัญญาเป็นเรื่องในจิตไปพร้อมกันด้วย คือกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยลมหายใจเนี่ยเป็นที่ตั้งของจิต ภายในจิตก็จะมีแค่ลมหายใจช่วงนี้ไม่มีนิวรณ์ไม่มีราคะโทสะโมหะก็จะมีแค่ลมหายใจ กายเวทนาจิตธรรมมันอยู่ด้วยกันอาศัยเนื่องด้วยกันเพียงแต่จะกำหนดรู้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าเป็นสติสัมโพชฌงค์แล้วก็จะรู้ได้พร้อมกัน รู้ว่าเนี่ยคือกายเวทนาจิตและธรรม